กูขาด10 ใบเนี่ยเมื่อไหร่มันจะมาถึงวะเนี่ย กูจะเติมเนี่ย แชทว่าพี่ลั่นเพิ่มดีไหม เอาอีกละ แล้วแต่แม่คุณ อยากให้ลองคิดดูมันจะดีแค่ไหน ถ้ามีใคร อย่าเอาใจฉันไป โทษนะพี่จะสั่งเสื้อร้านนี้นะ
พี่ผมขอลองคันนี้ไม่ขับหน่อยดิ
พี่จะสั่งเสื้อแล้วนะแชทพี่จะสั่งเสื้อแล้วนะนี่เลยอย่างเท่อะ อย่างเท่อะ
โยโย่ถ้าผมพูดว่าอยากให้คุณพูดว่าถายะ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 ถาวาริวหาปูราปริปูเรนติสาครัง
เอ้ยโยถ้าผมพูดว่าย้ายคุณพูดว่าถายะถายะถามึงพูดคนเดียวเลยเย็ดแม่ มึงไม่ให้คนอื่นพูดเลยเนี่ย
กำลังบรรจุกระสุนปืนใหญ่หมู่บ้านบางระจันเป็กปอกเป็กปอกปิ้วปิ้วชึกชึกดึงดึงดาวดาวเป็กปอกเป็กปอกปิ้วปิ้วชึกชึก
อย่า อย่า
บอสใครรับบัตรแฟชั่นครับ
ดึงดึง ดาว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 โอ้ยมายมก
แบบชั่นครับนี่ครับนี่ครับ
กระเป๋าแล้วครับ
10 ใบครับเอามา1446ครับ เลขอะไรครับ
ผม1031ครับ
ขายเพชรฟ้าครับมีใครเอาไหมครับ
ครับ
ผมครับ
เพชรฟ้าเท่าไหร่อ่ะเม็ดเท่าไหร่เอ้ากูก็เจอมืออีกแล้วนี่
เขาขายกันเท่าไหร่ครับ
10,000 11,000
ไปกำลังไปพี่เป็นไปเอาความแมนแล้วแป๊บหนึ่ง
มีแค่นั้น
11,000 12,000ไหมครับ
ไม่โอ้ย12,000 ไม่ไหวแล้วน้องไอ้
รู้ดิพี่ไม่รู้ดิ
11,000ก็ได้ครับ
โอ้มีกี่เม็ด
เม็ดเดียวครับ
โอ้เม็ดเดียวก็ขาย10,000แล้วงั้นน่ะไอ้เหี้ย
หมื่นเดียวเลยเหรอพี่
1446 เออกูรับตรงนี้เลย เม็ดเดียวไอ้สัตว์
อ่ะ
ไอ้เหี้ย
ได้ครับ
มา
รถพี่
เอ้
ได้ครับ
ชายใครอะรถลบนะระวังเด้อ
ยรถ ไอ้มึงขึ้นรถดิมึงขึ้นรถดิ
รูปร้านกี่โมงนะพี่เก่ง
รถลบนะ
ได้ครับ
พี่จุกแล้วพี่เปล่า
เลขอะไรนะครับ
เก่ง
เลข1446
ผม1683ครับ
เอากีฟมาไอ้สัตว์
กำลังครับ
1683
ครับผม
โหพูดซะแบบไอ้เหี้ย40 เม็ดต้องมีอ่ะมึงอ่ะ
อ่า
กวางขาวอยู่กลางเขาไปกลางเขากวางขาวเดินมา
ขอบคุณครับวรพล2435ครับขอบคุณครับซับล่วงหน้า 3 เดือนด้วยนะขอบคุณครับ
เฮียที่อะไรอะ
ไม่ไอ้นี่แหละกล่องนั่นแหละ
จะได้มังกรอ้วนแบบผมมันเนี่ย
มังกรต้องมาพี่
ขอบคุณ
มังกรอ้วน
มังกร
ครับ
ไงเฮีย
น้ำอ่ะมังกรบินเลย
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับเสียเจริญสุขเจริญสุขนะครับอายุมั่นขวัญยืนนะครับร่ำรวยทองนะฮะขอบคุณมากครับลาตีน้อยลาตีเราอยู่กันเป็นนานนะครับแล้วผม กูอยากให้เทพประจำตัวกูเปิดนะเทพเนี่ยมึงดูนี่เทพซูดกูเนี่ย แต่กูว่าเทพซูดกูน่าจะทาซวยให้กูแล้วล่ะ
มีกี่กล่อง
ถ้าเขาเปิดแล้วถ้าเขาเปิดได้มังกรอ้วนอาติอย่าสุดปะเนี่ย
กูจะซุดนะดิ เทพซุดจะกลายเป็นซุดนะดิ
พี่เห็นเลขข้างหลังผมไหม
เลขที่อะไร infinity คืออะไรคือซวย infinity ดิมึงไงสัตว์
มึง
ยังไม่รู้ว่า
นี่ลูกศรมันทิ้งนี่
พี่เขาเรียกว่า
ลูกศรมันเด้งลูกศรมันเด้งนี่
พี่เขาเรียกว่าอะไรวะตรงนี้
ลูกศรมันเด้งนี่ตรงนี้
โดนเด้ง
ต้องปั๊มทางบอยสเตเดียม
เอาว่าเดิมพันกับกูอีกเปล่ามึงอะเอาเปล่า
ไม่ผมขอเปิดได้ไหมถ้า
ไม่ได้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 
มีกล่อง
ไม่ได้ไม่ได้มีไม่ได้มีสองกล่องแต่กูไม่ให้มึงเปิด
20,000
เหี้ยเกิน
20,000นะ20,000
20,000เอาเปล่าเอาเปล่า
ได้20,000
ถ้ากูได้มังกรมึงเอาไป40,000โอเคไหม แต่ถ้ากูไม่ได้มึงเอาไม่เอากูก็เนี่ยไอ้เฮียมึงก็ไอ้นี่ไปดิ
เอ้าพี่ไม่เชื่อมันในดวงเหรอ
ไม่ได้กูไม่เชื่อมันมึงไอ้เฮียไปเปิดได้หมูอย่างเฮียอะไรกูทำให้กูดวงซวยติดมึงมาเลยเนี่ย ไอ้เฮีย
ได้20,000นะ
20,000นะ
เอเบสอยู่พา
มึงเป็นคนพูดว่าจะให้เปิดตอนไหนนับเลย
มาบวก
เห็นเวลาไหม
เวลาไหนเห็นเวลาละ
เนี่ยสักเปิดสัก6 ทุ่มอ่ะ
จับพี่ไม่ได้ไปนะพี่มาช่วยน้องไอ้แก๊งนี้ขายยา
เปิดเลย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 
โอ้ไอ้เหี้ย ไอ้ควายเอามา20,000ไอ้สัตว์1446มึงดูที่เนี่ย ซุนหงอคง
เฮ้ยของดี
เวอร์ชั่นผสมตือป้วยไก่ ไอ้เหี้ย
โอ้โหของแน่เลย พี่แบงค์นายกเปิดดีพี่ดี
ให้นายกเปิด
อีก2 นาที2 นาทีกันล้านไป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 
นายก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 
ครับ
ขอ เอางี้นายกมีอะไรมาเดิมพัน นายกเล่นปะนายกมีเงินปะ20,000แค่20,000แล้วเรื่องเงียบ
ทำอะไร
ก็คือถ้า อัวเนี่ย เอากล่องให้นายก แล้วนายกเปิดแล้วถ้านายกได้มังกรนายกได้80,000ได้เงินนะจากอัว80,000แต่ถ้าไม่ได้มังกรนายก เสียอัว20,000เอาเปล่าคุ้มนะ
10,000ได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้20,000มันเป็นเลขกลมๆ คุ้มนะกี่เด้งอ่ะ เอาเปล่า ง่ายๆเลยวัดกันตรงนี้ ไม่มีโกง
มี10,000
โอ้ เฮ้ยไปหาอีก10,000นึงดิเอางี้เอา10,000เดียวก็ได้10,000เดียวก็ได้แต่ถ้าได้แค่40,000นะ
80,000สิ
ไม่ได้ดิอ้าวมี10,000เดียวจะหวังเยอะอะไรขนาดนั้นล่ะ
ม้าอะไรอยู่ภาคใต้ติ๊กต๊อก
50,000 50,000โอเคไหม
ติ๊กต๊อกติ๊กต๊อกติ๊กต๊อก
โอเคเล่นเลย
ติ๊กต๊อกเฉลย ม้ายูนิคอร์นอยู่นครนิเผื่อนนท์
50,000 มา เฮียอะไรอยู่ม้ายูนิคอร์นอยู่นี่อยู่อะไรนครเผื่อนนท์พ่อของมึงเผื่อนนท์ อะไรนะ50,000เปิดเลย50,000
ได้
แต่ต้องเมือง
ถ้าเสียหมื่นเดียว
โอเค มังกร โอเค ได้อ่ะเลขอะไรมาให้ก็ได้มาเอากล่องไปเอากล่องไป แต่ต้องเปิดห้ามโกงนะห้ามโกงนะเลขอะไรนะ
หนึ่งสี่สองสี่ หนึ่งสี่สองสี่
1424 ห้ามโกงนะห้ามโกงนะอัดคลิปไปด้วยเลยนะถ้า เรียกโกงโดนนะ
ก็กินแซ่บปะเนี่ย
ไอ้เหี้ยกูว่ามังกรกินแซ่บจ่ายมาเลยจ่ายมาเลย1446มึงว่านายกได้ปะ ชัด เออเอาตุ๊กตามาด้วยเฮ้ยเอาเฮ้ย
ปรัชนี
เฮ้ย นายกไอ้เหี้ยมึงกลับมาเดี๋ยวนี้เลยไอ้สัตว์ มึงใหญ่กูด่ามึงใช่ไหมไอ้เหี้ย เฮ้ยมึงไปอย่างนี้ไม่ได้นะไอ้สัตว์
ไม่สนิท ไม่สนิทบิดหมด
เฮ้ยนายกกูแจ้งอ่ะอ้าวไอ้เหี้ยกูแจ้งเหี้ยแล้วกูมาเป็นนายกด้วย
ปั่น เยี่ยมหมด คิดเก็ตเลยพี่ตี
เอ้าอย่าด่าไม่ใจผมเฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยก็น้องชายมึงโกงคนอื่นเขาไอ้ควายเฮ้ยกูจะด่าไม่ได้ไอ้สัตว์ เฮ้ย เฮ้ยน้องชายมึงบิดของประชาชนมันใช่เรื่องไหมเนี่ยกูแจ้งกันจอมพลังนะไอ้สัตว์ มึงโดนแน่
นี่คือกันพลังช้าง
เฮ้ยโอ้โหเอามา เฮ้ยโอ้โหอย่างน้อยมึงใส่ให้กูดูหน่อยก็ได้ว่าได้อะไรอ่ะสัตว์เอ้ย โอ้ดูแม่งทำกับกูได้อ่ะโอ้
ไม่ได้นายกจะมาแล้วบอกว่า คุณอยากได้อะไร
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เข้าสู่รายการล้อกันเล่น
เฮ้ยนายกโหไอ้เหี้ยนานไปนายก มึงเอาจริงดิสัตว์กูแจ้งอ่ะ กูเลิก
ตออะไรอยู่ในบ้าน ติ๊กตอก ติ๊กตอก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 
ต่อไม้ต่อบ้านไงโง่
ติ๊กตอก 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 ตอละตัด
มึงคลิปหมู
ฮะ
มึงคลิปหมูกูทำเหี้ยอะไรเอ้ยนายก
หมูอะไรพี่
เฮ้ย
ใครเข้าผูกคอพี่ทวิตนะพี่
หมูเหี้ยมันต้องเป็นหมูแฟชั่นไอ้ควายไม่ใช่หมูเลี้ยงไอ้สัตว์
หนูส่งแฟนอาจไปทางแฟนเพจแล้วนะคะ
โอ้ยขอบคุณค่ะไหนเหรอ
ดูดีๆนะคะ มันคือหัวใจไอควยตีแม่เยส กวาดรุ่นแบบเม้มจัดให้ชายแชทดูแล้ว ให้เขา W in the chat บ่อยให้ปลูกด้วยไอแม่เยส
เย็ดแม่มึงดูมันวาดแฟนอาร์ตมา มันพอกันแม่มึงไอ้ควาย ไอ้เหี้ย นั่นไม่เหี้ยอะไรวะไอ้สัตว์ มาทื่อไปหรอก โอ้ยเอ้ยได้ตัวนี้ไอ้สัตว์เอ้ย หมูเต็มตัวเราฝั่งเนี้ยไอ้เหี้ยแน่นไปหมดเลยเนี่ย
ผมขออันซ้ำได้ไหม
ไม่ได้
ขอยืมไป
ไม่ให้ไม่ขาย
ยืมยืม
มึงยังมีหน้า W ให้แม่งอีกเหรอวะกูถามจริงจิตใจมึงทำด้วยอะไรวะที่วันนี้คนที่ W ให้มันอะ ไอ้เหี้ย
อ๋อ พี่ตีผมโดนยิง
ใครยิงมึง
มีข้างบนอ่ะเมื่อกี้เนี่ย
ไม่เห็นใครยิงมึงเลย
นั่นน่ะเห็นมันยิงมีคนอยู่ข้างบนอ่ะเห็นปะ เหี้ยเรื่องผมรถ
หญิงชิงเสียเหลียงเฉาเว่ยฉีเช่าเฉียนฝานปิงปิงลิงกิ้งปาร์คปาร์คตีซองชีเคอตี
ปิงปิงลิงกินปาร์ค ปาร์คจีซองสีเธอสี
เหรียญเจีย
เหรียญเถีย
จงฟังคุบป้ายผีแม่ไม้เล็บแดงอา
ติดถนนดีจัดอ่ะอันเนี้ย
ไอ้เหี้ยวาดจูดี้เป็นหัวเป็นรูปหัวใจอย่างปัญญาอ่อนนะไอ้สัตว์
ตกลงมันเบรกบูได้ไหมเนี่ยพี่
เบรกได้